นี่พวกเรา อธิบายแล้วก็ไม่เข้าใจ ไอ้ตัวนี้เนี่ย นี่ ธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะหกรูปนามเนี่ย ในตัวเรา หญิงชายนั้นมันเป็นเพียงสมมุติขึ้นมาเท่านั้น สมมุติโลก แต่ตัวธรรมนั้นมันอยู่นี่ ธาตุสี่เหมือนกัน ขันธ์ห้าตัวทุกข์ อายตนะหกทางเข้าของมัน ย่นลงคือรูปนาม นี่ภูมิวิปัสสนา ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชาย มีธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมแล้วก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็รูปนามเท่านั้นเอง ไอ้หญิงชายนี่มันสมมุติขึ้นมา ไอ้การบรรลุสำเร็จมันตัวอยู่ตรงนี้เนี่ย ทีนี้มันจะเดินตามมรรคแปดเนี่ยเนี่ยสัมมาสังกัปปะเนี่ย เขาบอกดำริชอบ คนทำบุญ คนใส่บาตร ถวายเข้าวัดเข้าวาน่ะไอ้ตัวนี้มันมาก่อน ดำริเนี่ย เป็นโลกี ยังไม่รู้ภาษีภาษาอะไรก็หรอก มันตรงกับพุทธพจน์ที่ว่า ปุญญเกเตเนื้อนาบุญของชาวโลก ไม่มีสิ่งอื่นใดเหมือน เนื้อนาบุญของชาวโลก เนี่ยพุทธเจ้าบัญญัติไว้เลย นอกนั้นก็เรียกบูชายัญ ผู้เจ้ามาสรรเสริญ ไหว้ต้นไม้ภูเขาเหล่ากาไหว้หินมันก็เจ้าพ่อเขาใหญ่ พวกฆราวาสไปหากินกัน เห็นเห็นอยู่ แต่เรานี่เป็นเนคขมะบารมี เปลี่ยนจากฆราวาส ผ้าสี ผ้าถุงกางเกงสีทั้งนั้น พอเข้ามาแล้วก็ต้องมาสลัดทิ้งเลย เปลี่ยนชุดใหม่ แถมปลงผมอีกโกนหมด สำรอกออกหมด ถ้าผ้าก็ผ้ากาสาวพัด ย้อมด้วยน้ำฝาด กระผ้าของทุกข์ ผ้าสกปรก แม่ชีก็ผ้าขาววันบริสุทธิ์ นี่เปลี่ยนหมดเลย ดังนั้นคนเรามันอยู่ตัวตัวนี้ตัวเดียว ดังนั้นวันนี้จึงมาอธิบายให้เข้าใจ ที่เขาทำบุญให้ทานถวายสังฆทานถวายจตุปัจจัยไตรยทานต่างๆนั่นนะก็ตัวนี้ในดำริชอบ กุ้มอกกุ้มใจไม่ใจไม่ดี ถือของมาถวายทาน เสียสละซะ จิตใจก็สบายค่ะ ถ้าได้เสียของในใจอะไรออกมาแล้วมันก็สบายขึ้นมา แต่ชั่วขณะเดียว พอไปแล้วถูกกระทบอีกนี่ ตั้งตาแล้ว เสียงทั้งหูด่ากันบ้างชมกันบ้าง ก็เข้าไปอยู่ตัวนี้ มันรู้แล้วเขาด่ากูเขาชมกูมันรู้ ตัวนี้ก็สำรองเลย ลูกน้องมันคิดนะ กูจะคบมึงหรือไม่คบมึงดีวะไม่ดีไม่ดีวะ ตัวนี้มันจะปรุงแต่งเขาเรียกเจตสิก จิต ตัวนี้ แล้วก็เจตสิกสองตัว อยู่ในนี้ ลังมันอยู่ลังมัน ไอ้ใครแล้วไม่หายใจเขาออก หญิงชายก็ไม่มี เหตุนั้นพุทธองค์ให้เจริญอานาปานสติ กำหนดลมหายใจเข้าออก ของเราในเจริญสติสมาธิไปในตัวมัน ถ้าเอาสมาธิอย่างเดียวภาวนาบริกรรมจะเป็นพุทโธหรือสมารัง อันนั้นบริกรรมภาวนา แต่ของเราระลึก เนี่ยระลึกนับ ระลึกมันคืออะไรสติ สปัญญามันจะควบคุมไม่ให้ผิดได้ถูก ตัวประคอง ถ้าผิดก็นับใหม่ ถูกก็นับเรื่อยไปเข้าออกไปเรื่อยไป นี่เจริญตัวสมาธิ แล้วก็สมาสติ ตัวนี้สมาสติ ตั้งตาแล้ว ต้องมีที่ตาสมาสติ มรรคแปดแล้ว มาตั้งหูอีก นี่ ก็สมาสติที่หู ก็สตินั่นแหละเป็นตัว เบรกตัวกั้นตัวสัพยะพิจารณา รูปมันเที่ยงไหม หลับตาก็ไม่เห็นลืมตายังเห็น สติมันเห็นแล้วมันก็ไม่ใส่ใจ เสียงเข้าหูมันเห็นการเกิดดับ พูดดีไม่ดีก็เกิดดับมันเป็นสัมมาสติ สัมมาสติที่หู ที่จมูก มาที่ปากสัมมาสติ ลิ้นเข้าไปรส เคี้ยวอยู่ตั้งอยู่ กลืนไปดับไปแล้วนี่ สัมมาสติตัวนี้จะเห็น เห็นตัวสัพพัญญะนั่นเองเห็น มันเป็นคู่กัน สัมมาสติกับสัพพัญญะมันคู่กันตัวนี้ นี่คู่กันสติตัวรู้ตัวคิดนึกคือตัวสัพพัญญะ คู่ปรับกัน ทีนี้เราเอาตัวสติสัพพัญญะทิ้งตัวนี้ เห็นการเกิดดับ เจริญสมาธิสัมมาวายามะเนี่ยมันมีนี่ สัมมาวายามะเพียรเนี่ย ตัวนี้ พุทธองค์ยังบอก สัมมาวายามะมีความเพียร วิริเยทุกขมเจติ ใครมีความเพียรตลอดคนนั้นพ้นจากความทุกข์ ตัวนี้เป็นองค์ธรรม สัมมาวายามะ องค์ธรรมพื้นฐานมันเลย ตัว ตัวพุ่ง ตัวไม่ขาดสายอ่ะ และตัวนี้เป็นทางพิจารณาสัมมาสติ เนี่ยสัมมาสติ แล้วมันมีสมาสมาธิของมันอยู่ในตัวของมัน ตัวนี้เป็นบาท เป็นบาทรองตัวนี้ สติสมาสมาธิมันมีเป็นบาท อันตัวนี้เป็นบาทสมาสติสัพพยะ รองรับตัวนี้ สมาธิเนี่ยรองรับตัวนี้ ร่างกายทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าหญิงชายมันจะมีสัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็ง ทีนี้ กาย นี่เย็นร้อนอ่อนแข็ง นี่สัมผัสหมดเนี่ย นี่ มันอยู่ที่นี่ เนี่ยตัวนี้มันมันจะมี สัมมากัมมันตะ เนี่ย สัมมากัมมันตะเนี่ยมันอยู่ใน การงานชอบเนี่ยพิจารณาอสุภกรรมฐานเนี่ยกายเยกายา กายเวทนาจิตธรรมเนี่ย เอารูปกายนี่ก่อนคือตัวนี้ กายเยกายานุปัสสีวิหารติเนี่ยผู้เห็นกายในกายหายโศกเศร้า โศกาปริเทวะในโลกเสียได้เนี่ย เนี่ยตัวนี้ แล้วมันแก่นสารไหมเนี่ย เห็นนั้นพระพุทธองค์จึงบอกว่าเอาความง่ายๆคือ ผมขนเล็บฟันหนังกรรมฐานเดิมให้ก่อน ไม่ว่าเณรไม่ว่าพระ ต้องให้กรรมฐานก่อน กรรมันตะข้อที่สาม อันนี้อธิบายให้หมดเลยลงมาอ่านพิจารณาดูที่ มันอยู่ในมรรคแปดหมดเลย กายเย็นร้อนอ่อนแข็งกระทบเนี่ย รอบหมดเนี่ย ทีนี้ตัวนี้มันเป็นฐานรองรับอยู่ สัมมาสมาธิเนี่ย รองรับ รองรับสัมมาสติสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสัมปชัญญะเนี่ย มันจะรองรับตัว สัมปชัญญะนี่ตัวปัญญา เนี่ยกูกับตัวนี้เนี่ยโอ้ยที่นึก เห็นไหมอย่างการเกิดดับ เกิดดับนะคือไตรลักษณ์ของมันอนิจจัง และบังคับมันไม่ได้อนัตตา เกิดดับสูญไปทุกขณะไป เห็นนั้นหลวงพ่อจึงให้ ย้อนหลังตั้งแต่เราจำความได้มา เรียนอะไรหลายๆเรียนมาจบแล้วก็ดับไปหมดเลย พอเรียนจบแล้วไปทำงานทำงานมันก็เกิดดับ ไม่มีอะไรดีสักอย่างหนึ่งแต่ละวันแต่ละคืนไป ตัวเกิดดับนั่นตัวอนิจจังแหละ แต่คนอนิจจังเห็นตัวโดยสติแล้วมันจะอ่อนตัวของมันเอง ทิฏฐิความเห็นผิดมันก็จะละไป ความมานะมันก็จะอ่อนตัวลงไปเลย แล้วพร้อมกับพิจารณาตรงนี้สำคัญเนี่ย สมากัมมันตะในข้อที่สาม เขาจะเอากายขึ้นก่อนกายเวทนาจิตธรรม เพราะรูปกายเนี่ยมันเป็นรูปของมันอยู่ อย่างเราสวดมนต์เช้าอ่ะพุทธองค์ก็ทรงโปรดองค์นักบวช เน้นนักในสาวก รูปไม่เที่ยง เนี่ยรูปก็ไม่ใช่ตัวตนอะไร มันเสื่อมไปสิ้นไปแต่ละวันแต่ละคืนมันเสื่อมไปสิ้นไป ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ตนถึงสุข หมดลมก็เข้าลงเข้าเตาเผาไว้ เห็นเห็นมากก็มากแล้ว เหลือแต่กระดูก ห่อผ้าขาว เอาไปลอยในกลางทะเลหมด แล้วมันมีอะไรขึ้นมาไปสู่ความไม่มีอะไร นั่นนะ ถ้าเราเอานั้นมาเป็นอารมณ์พิจารณาบ่อยๆเนืองๆเข้า เราก็จะ ไอ้ตัวแข็งแกร่งมันจะค่อยอ่อนลงอ่อนลง จนกระทั่งนี่ ตัวนี้ ตัวสุดท้ายเขาล่ะ ตัวนี้โลกุตระธรรมเนี่ย สัมมาทิฏฐิ เห็นรอบในกองสังขารสังขารคือตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ อายตนะหกนี่เอง พอเห็นสิ่งเหล่านี้มันก็ไปเจอแห่งความว่าง มีสัมมาสมาธิ มีสัมมาสติสัมมาวายามะ เป็นสายของเขาเลย เหมือนใบไม้มันร่วงลูกผลไม้มันร่วง กิ่งก้านมันก็จะว่างกันทันที นั่นจุดจบของมัน ได้เห็นแจ้งมาหมดเลย โลกนี้เพียงสมมุติขึ้นมาเท่านั้นเอง ไม่ว่าอะไรเป็นอะไรก็แล้วแต่เถอะเขาจะสมมุติขึ้นมาหมด เมื่อเรารู้แจ้งสมมุติก็คือวิมุตตินั่นคือพ้นแล้ว พ้นทุกข์พ้นทุกอย่างพ้นทางโลภโกรธหลง โลกสามก็ไม่มี ที่เราปฏิบัติก็ปฏิบัติตรงนี้เนี่ย นี่เริ่มดำริชอบแล้วเนี่ย ก็เริ่มมาที่นี่แหละสมาสติ เนี่ยสมาธิก่อนนี่นี่ตัวนี้ ฝึกสมาธินั่งยืนเดินนอนมีสมาธิ มีสมาธิก็ต้องมีสมาสติ สัมปชัญญะนะ สติความระลึกได้สัมปชัญญะนะตัวปัญญา ไอ้ธรรมที่มีอุปการะมากคือสติความระลึกได้สัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมเลยตัวปัญญาเนี่ยมันรู้ตัวทั่วพร้อมเลยตัวรู้สึกกันแหละ มันคุมตัวรู้สึกอะ จะขยับเขยื้อนมันรู้ไปหมด มันเห็นไปหมด สัมปชัญญะ ตัวปัญญา มันจึงคลายความยึดมั่นถือมั่นลงไปได้ มีความเพียร และมีสมาสติ แล้วก็ ทุกทวารนะ เห็นนั่นนะความเพียรเนี่ยสมาธิเนี่ยต้องทำให้เกิด สมาธิมันจะมีสามลักษณะ อย่างเรากำหนดลมหายใจเขาออก แล้วมันก็มาฟิวฟิวที่รูจมูก อันนี้ก็เรียกอุปจารสมาธิ เผลอมันก็ไปกำหนดมันก็มา จนกระทั่งแนบแน่นอยู่ที่ใจ ก็นี่อัปปนา พอแนบแน่นนั่งยืนเดินนอนต่อเนื่องไปเลย ไม่ออกนอกแล้ว อันนี้เขาอัปปนาแล้วก็ผ่อนเป็นคณิกา คณิกานี้ตัวสภาวะธรรม ขยับขยื่นอิริยาบถสี่แล้วอิริยาบถย่ออีกขยับขยื่นหลับตาลืมตากลืนน้ำลาย อุจจาระปัสสาวะมันรู้ไปหมดเลย สมัยะมันจะฟันเลย จนเห็นแจ้งแล้วมันจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีแต่เกิดขึ้นตั้งแล้วดับไป นี่ตัวสภาวะธรรมของมัน เป็นอนิจจังอนัตตาสุญญตา ทำลายอัตตาแล้วเนี่ย ตัวรูปตัวตนไม่มีแล้ว เป็นสภาวะหมด แล้วมันจะหลุด หลุดก็คือเจอความว่างนั่นเอง เหมือนใบไม้ลูกไม้อะไรมันร่วงมันก็เหลือแต่กิ่งก้านว่างเปล่า อย่างมะยมนะ พอลูกมันร่วงหมดแล้วเหลือแต่กิ่งก้านนั้นว่างแล้วว่างจากลูกมันแล้ว นั่นแหละตัวจริงแหละ ในโลกนี้เป็นสิ่งสมมุติหมดเลย เห็นแล้วเดินสมาธิเนี่ย เราปฏิบัติเราย่นลงเหลือสมาธิตัวเดียว มีความเพียรเนี่ยสัมมาวายามะเนี่ยเพียรเป็นหลัก แล้วก็สมาสติ สติระลึกสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมไปเลย เดินตัวนี้เลย ไม่ต้องไปคล้องแวะเรื่องอื่นอันนู้นสงสัยอะไรต่างๆอย่าไปสนใจมันเลย แล้วก็พิจารณากรรมันตาเนี่ย นี่อสุภกรรมฐานเนี่ย พอจิตมันว่างมันสงบแล้วก็พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังตับไตไส้พุงอะไรต่างๆห้ามเป็นของไร้สาระตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งลมดับ เข้าโลงเข้าเตาไปในที่สุดมีอะไรขึ้นมา ไปมีแต่ความว่างเปล่าอีกแล้ว แล้วเรื่องอะไรเราจะต้องไปดิ้นรนหาเป็นตัวตัณหาขึ้นมา ก็อยู่ความสงบเนี่ยรักความสงบ รักความสงบ เจริญธรรม ภาวนาแล้วก็รักความสงบคือสันติ ไม่วุ่นวายไม่เอาเรื่องอะไรกับใครแล้ว นี่ศาสนาเราสอนเนี่ยเดินตามมรรคแปดนะ ย่นลงให้หมดนะเข้าใจซะ จนกว่าได้สัมมาทิฏฐิอ่ะเนี่ยเห็นรอบในกองตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะหกอยู่นี่ นี่ เนี่ยอายตนะหก อยู่นี่นี่ตัวเราเนี่ยธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะรูปนาม ทีนี้รูปนามเราไม่เอาแล้วทิ้งแล้ว เอาเกิดดับเป็นอารมณ์ มีเกิดมีดับมีเกิดมีดับเหมือนตัวเราเกิดมาก็ต้องแก่เจ็บตายนั่นน่ะ ไปสู่ความหายนะละตายแล้ว แล้วเอาอะไรไปนอกจาก เจริญธรรมภาวนา ทานศีลภาวนานั้นเป็นหลัก ทานในถึงขั้นปรมัตถทาน อุทิศขันธ์ห้าเลยนี่นี่ เนี่ยขันธ์ห้าเนี่ย ขันธ์ห้าคืออายตนะหกเอง รูปนามนะ เห็นแล้วเป็นของไร้สาระ อุทิศเลย ให้ทิศให้พุทธศาสนาให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตลอดชีวิตเลย เราก็ได้ธรรมะเป็นที่พึ่ง เดินก็มีสมาธิมีสติสัมปชัญญะตลอดไปเลย ก็รู้แจ้งแทงตลอด นี่เราไปทางหลุดพ้น เราไม่ต้องไปสร้างโน่นสร้างนี่มาหลอกลวงเขา เขาให้ก็เอาไม่ให้ก็แล้วไป ตอนนี้เราก็เป็นวัดวาอารามไปแล้ว ตามกฎหมายเขาแล้ว แล้วก็อยู่ได้พอกินพอเพียงของเรา ทำในบริเวณเราให้สะอาดสะอ้านเขามาเห็นเขาก็ให้ ไม่ให้แล้วก็ไม่ได้ไปว่าเขา ตู้เตอร์ก็ไม่มีแล้วแต่เขาจะให้ ตั้งตู้เหนือเท่าก็ บังคับเขาอ่ะ บางคนก็ไม่ค่อยอยากใส่ ให้ถวายคามือบ้างอะไรบ้าง ไอ้ไม่เรื่องของเขา ให้เรามา ไม่ทุกบาททุกสตางค์แล้วก็ เอาเป็นส่วนกลางไป เป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็นของวัดไม่ใช่ของเรา ตัดของเราออกไปหมดเลย ของกูตัวกูไม่มี เราก็เป็นผู้อาศัยในปัจจัยสี่เนี่ย เป็นผู้อาศัยไปวันวันวันหนึ่งคืนหนึ่งไป ทำภารกิจของเราทำวัดเช้าวัดเย็น พระภิกษุสามเณรก็ออกบิณฑบาตตามกิจวัตร ให้ก็ไม่ให้ก็แล้วไป เรามีกองทุนอยู่เราก็ทำเลี้ยงกัน เป็นสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพที่โดยชอบ ไม่ได้ไปข่มเหงกันเองใครจี้ปนใครเข้ามา เนี่ยเราได้กันบริสุทธิ์ นี่อยู่ในสัมมาอาชีวะหมด ญาติโยมเขาไม่เห็นเขารู้ ตาเขาถึง ไม่ต้องไปบอกเขาหรอก เขาไปทั่วทั่วประเทศเนี่ยไปทัศนาจรบ้างอะไรบ้าง ไปศึกษาทัศนะของเขา วัดไหนเป็นยังไงอะไร คนปัญญาชนเขาจะมองออก เพราะนั่นมันสายบุญเขามีอยู่เป็นสายสายของเขา คนมาเห็นเขาเคยชะตาเองไม่ต้องไปอาลีอาวรณ์ไม่ต้องไปหลอกเขา ทำก็ทำไม่ทำแล้วก็ไม่เดือดร้อนเลย เพราะหลวงพ่อไม่ควรไม่ประมาทมาตั้งตลอด เหตุนั้นพุทธองค์จึงทรงเตือนเนี่ย ฆราวาสนิสัยเนี่ยผมดำสนิทมาเนคขมาบารมี นั่นเป็นผู้ไม่ประมาท หนังสือ แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์หรือสี่สิบห้าเล่ม ไตรปิฎก อยู่ลงตัวก็คือความไม่ประมาทตัวเดียว ความไม่ประมาทคืออะไร หนึ่งมีความเพียร สองมีสัมมาสติ สามมีสัมมาวายมะมีความเพียรมีสัมมาสติมีสมาธิสปัญญาพิจารณากายเวทนาจิตตามตลอด รูปกายอสุภกรรมฐานเท่านั้นเอง รวมแล้วใบไม้กำมือหนึ่งในป่าอยู่ในกำมือเดียว เรารู้ตัวเราเองว่าเอาอะไรกันแน่ เราเดินตามมรรคแปดเลย แยกแยะให้เห็นดูสัมมาทิฏฐิ เห็นรอบรู้ในกองสังขารนี่สุดท้ายแล้วเนี่ย นี่คือโลกุตตรธรรม ดำริชอบนี่เป็นโลกียะ แยกแยะให้เห็นเถอะ มีใครเขาแยกออกมาให้เห็นอย่างนี้ นี่แหละคือเดินทางลัดตรงเลย ตรงกับพุทธสุปฏิปันโนอุสุปฏิปันโน สายตรงเลย ไม่เอา ไม่เลาะและไม่อะไรกับใครแล้ว มุ่งธรรมะอย่างเดียว ที่ดูดิโยมเขาฉลาดเขารู้ อย่างแม่สุนีเหรอ ทีนี้ไม่มีอะไรหรอกมุ่งธรรมะอย่างเดียวนั่นน่ะ เขาออกปากออกมาเลย ไม่มีอย่างสิ่งอื่นเลย คือเราทุกข์มาแล้วเนี่ย ถ้าไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรม จึงได้หันหน้าเข้าวัด ก็มุ่งปฏิบัติเนี่ย หลวงพ่อมีใครนี้ชี้นำอะไรค้นคว้าได้ตัวเองมาตลอด แต่พวกนี้จึงว่าบุญที่สุดด้วย มาตีแผลออกให้เห็นเลยมันนั่งอ่านนั่งพิจารณาอยู่นี้มันก็ จะเข้าใจบ่อยๆว่า เนื้อป้ายมีทุกป้ายโน่นนะ สมมุติสัตว์บุคคลตัวตนครับบางรูปนามรูปนามบางนิพพาน นั่นน่ะกงเป้าเลย ให้เมื่อหาปเรียนอะไรมาอ่านดูที่ ถ้าผิดเรายอมเลย พูดไม่ออก หลวงพ่อไม่เคยอ่านหนังสือเลย อ่านตัวเองมาตลอดสามสิบห้าปีอะ จึงออกมาอย่างนี้เห็นเนี่ย นี่ย่นลงที่สุดเลย ที่นี่มันอยู่ที่ตัวบุคคลนะเอาหรือไม่เอา ถ้าเอาก็ต้องขยันหมั่นเพียรเนาะ เวลามันไหลไปเนี่ยไม่เห็นว่ามีใคร แนะนำเลยลบเลี่ยงหนีไปเลย ฉันยังเห็นเนี่ยขำตัวเองขอขำมันเลย ไปได้ยังไง แล้วมันก็รู้สึกตัวกลับมาได้ คงจะมีสติขึ้นมาได้ก็ต้องรีบกลับบ้านแล้ว นี่มันเป็นอย่างนี้ คนส่วนมากนะมันจะหลงไหลไปตามกระแสของเขา แต่นี้รูปธรรมมันเจริญมาก จิตใจคนเลยต่ำลง แต่เราตามมันไม่ได้แล้ว หยุด เห็นนั้นวันนี้หลวงพ่อจึงว่าขอชี้นำให้เข้าใจมันซะ ในตัวทุกคนน่ะเนี่ยอยู่ตรงนี้เองเนี่ย ธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะหกรูปนามเนี่ย หญิงชายในเพียงสมมุติขึ้นมา ดูที่ว่าเราหมดลมมันสิ พอหมดลมเขาเรียกอะไรสมมุติขึ้นมาเป็นศพนะ ศพก่อนหญิงชายแล้ว แต่ยังมีลมอยู่เขาว่าหญิงชายอ่า สมมุติหญิงชายมาก่อน พอหมดลมก็เรียกศพ ศพมาก่อนแล้ว น่ะดูสมมุติเปลี่ยนแปลงแล้ว เอาอะไรก็แน่นอนนะ เห็นคำพูดนี่ในอภิธรรมยังว่า บัญญัติโยแล้วก็บัญญัติบัญญัติบัญญัติ บัญญัติเนี่ยคือสมมุติทั้งนั้นนะ เห็นนั่นในการปฏิบัติเราต้องบอกเน้นหนัก แล้วก็ธาตุสี่ขันธ์อายตนะหกเหมือนกัน แล้วมันตรงกันเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหมด มันไม่ยากหรอก นั่นน่ะมรรคแปดน่ะเขาจะบอกให้ชัด ดูดิ และมีคำอนุสรณ์ไว้อีก พังเพยไว้อีกดูดิ ตราบใดยังมีชาวนาทำนาอยู่ คงไม่ว่างข้าวเปลือก ตราบใดยังมีนักเรียนเรียนหนังสือคงไม่ว่างจากครู อันนี้อนุสรณ์ครับ อันนี้เหมือนกันพระภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ตราบใดตาเดินตามมรรคแปดคงไม่ว่างจากพระอริยเจ้า ถ้าเอามรรคแปดเป็นหลัก เหมือนชาวนาเหมือนกันยังทำนาไม่ว่างข้าวเปลือกเหมือนกัน อันนี้มันแน่นอนที่สุดเลย ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหน ทีนี้ไอ้บุคคลมันไม่เอาอะสิ มันหันลี้หันขว้างมันรู้จะเอาอะไร ถ้านั้นมันไม่มีแก่นสารเลย มือก็มามือเปล่าก็ไปมือเปล่าฉะนั้นหลวงพ่ออยู่ให้ดูมือเนี่ย ทำงานทั้งวันทำอะไรก็มันติดมือไหมหลวงพ่อดูทุกเช้าทุกเย็นนะ เออมันตรงกับพุทธองค์ว่า มามือเปล่าจะเอาอะไรก็ไปมือเปล่ามันจะมา ดูเขาว่าอาบน้ำศพแบแล้ว ได้อะไรไป ทำใจละเหมือนมือ ยังบอกว่าโยนหินแบกหินดูดิ ไอ้ส้มมันยังว่าแบกหินโยนหลุดหลุดไปเลย แต่มันหลุดจริงไม่จริงเราไม่รู้ว่ามันเนาะแต่มันรู้ตัวมันเอง หลุดเฉพาะขณะนั้นนะ เหมือนดอกจอกตอนวิดน้ำมันก็เห็นน้ำ เผลอหน่อยเมื่อเต็มอยู่แล้ว นั่นนะกลัวไม่เป็นอย่างนั้นนะมันไม่ใช่ว่า วิดไปเลยตลอดเลยว่างเปล่าตลอดเลย ตลอดกาลนะ นั้นต้องรู้สึกให้หมดก่อน ถ้ารู้สึกหมดมาไหลโลภโกรธหลงหมดละ นั่นแหละ กันนะ อันนี้พอเข้าใจนะ เนี่ยอยู่ในเนี่ย ทุกคน ไม่ว่าฆราวาสไม่ว่ามึงจะเป็นประเทศไหนชาติไหนอะไรแล้วแต่ อยู่ในนี้หมด ตัวนี้เนี่ย ธาตุสี่ขันธ์อายตนะหกรูปนาม ตัวเราเดินปฏิบัติก็ตัวนี้เนี่ย สัมมาสังกัปปะเนี่ยดำริชอบเนี่ย มันเนคขมะบารมีเนี่ยอย่าคิดเรามาบวชอย่างวานนี้ดูสิ ใส่กางเกงเสื้อผ้า สลัดทิ้งหมด ผมยาวตัดหมดโกนหมดหัวเลี่ยม สำลอกออกหมดทิ้งหมด มาชุดผ้าขาวอันบริสุทธิ์ มาบวชในขมาบารมีแล้ว เริ่มมีทานศีลภาวนา ไม่ว่าจะทำอะไรทุกกรณีอยู่ในวัด เป็นทานบารมี ศีลมีสัมมาสติ แล้วก็มีสมาธิ แล้วก็สัมปชัญญะควบคู่ไปหมดเลยแค่นี้เดินตามมรรคแปดภาวนาเจริญทำภาวนาไปเรื่อย วันหนึ่งคืนหนึ่ง เป็นกิจวัตร แค่นี้ไม่เอาแล้วมันก็แย่ ดูคนข้างนอกเขาเนี่ย ไอ้เผาอ่ะคนเดียวมันตีหินมันรู้เท่าไหร่ เช้าจนมืดเย็นตีอยู่นั่น เลี้ยงคนทั้งครอบครัว มันมีสมาธิมีสติดีมากมีความเพียรมากเลย แล้วมันก็ไม่ได้อะไร เราเห็นสงสารก็เอาของไปให้มันกินมา สนับสนุนมัน ให้มันเลี้ยงคนในโตไปแล้ว อย่างนี้ว่าถ้ามึงเลี้ยงไป ถ้ามึงไม่แต่งงานในเคาะมึงก็ไม่มีลูกมันต้องมาตีเนี่ย มันก็ยอมรับ ยอมรับ อยู่มุมวัดทั้งแต่เลย อีกครอบครัวหนึ่งเป็นไง สามวันดีสี่วันด่าอยู่เนี่ย ไอ้ลูกมันแง่แง่แง่เมื่อเช้าเนี่ย มันร้องเข้าวัด แม่ก็อุ้มเข้ามาวัดประตูวัด เราเห็นเข้ามาแง่แง่ นู่นขึ้นไปศาลานู่นไปหาแม่ชีวิไลไปนู่น หาขนมให้มันกินเถอะ ตัวรู้สึกมันมีแล้วนั่นนะ มันพูดภาษาไม่ได้ก็อาศัยร้องแง่แง่ ภาษาเด็ก เข้าวัด แต่บอกแม่โตแล้วไม่เข้า พอเข้ามาแล้วมันจะเหนียดจันไรมันนะมันนี่ มันอายมัน มันทำพฤติกรรมไม่ดี วัดในบริสุทธิ์ อย่างนั้นนะ วันนี้หลวงพ่อจึงมาชี้แจงให้เข้าใจซะ ไม่ว่าชีหรือผ้าอะไรมันก็อยู่ธาตุสี่ขันธ์อายตนะหก รูปนามนั่นเอง อันนี้เพียงสมมุติด้วยนะเนี่ยขันธ์หน้าในสมมุติ อายตนะหกสมมุติตรงนั้นแหละ ไอ้นั่นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันจะเพียงสมมุติไอ้เราก็สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาสมมุติ ถ้าเข้าใจสมมุติก็จะเบา โลภโกรธหลงก็สมมุติทีนี้เราทำสมาธิทำความเพียร สมาสติสมาสมาธิของเรา สปัญญาของเราให้สมบูรณ์ ไม่ต้องเอามาแค่นี้แหละเป็นทางเดินของเรา ไปสู่จุดหมายปลายทาง คือทางพ้นจากกองทุกข์ ถ้าละขันธ์ห้าได้เมื่อไหร่ ทุกข์หมดเลยรูปนามนั่นเอง สุดท้ายก็เจอความว่างหมดแล้ว รู้หมดเลย ว่างทั้งวันทั้งคืนไม่มีแล้ว นั่นแหละ เราไม่ต้องมาไปอยู่กับพระพุทธเจ้า และผู้นั้นเห็นธรรมจะเห็นตถาคตเลย ผู้เจ้ามาเลยสนับสนุนเราตลอด ดังนั้นเราต้องมีเมตตาคุณบริสุทธิ์คุณปัญญาคุณ เดินสายพุทธองค์ เห็นเราอยู่ด้วยใบไม้กำมือเดียว อย่าไปสนใจมันข้างนอก มีแต่ช่วยเหลือเข้าไป อย่างพรุ่งนี้ผมจะต้องไป เพราะวัดนั้นผมบวชนั้น และผมก็หนีจากวัดนั้นมาเหมือนกันออกหลังวัด กรรมฐานก็ลืมหมด ไปส่งเสริมเขาหน่อยเรื่องของหลักธรรมก็คือกตัญญู มาน้อยก็ไปช่วยเขาเห็นหน้าค่าตาคนเก่าแก่มี ก็จะไปกัน ให้หมดภาระใช้หนี้เขา ถือว่าเป็นหนี้พระพุทธเจ้าเราเกิดตรงนั้น ก็หนีตรงนั้นมามาอยู่เกาะ อย่างนั้นนะ พอเวลาแล้ว ขอกลับไปทำหน้าที่ของตัวเอง